<laughs> ลื่น โอ้วาเลนไทน์ลื่น สวัสดีนะคะพบกับพวกเราในช่องงามโชคบอกลา Family นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะดู แฉะเลยด้วยความเป็นห่วงลูกชายทั้งสองนะคะ คุณแม่ก็เลย ให้พี่เจียส่งมานะคะตามมา กลัวลูกชายไม่ได้กินข้าวนะคะ แล้วก็มาเจอฝนนะคะเจอฝนน้องๆก็เลย กลับบ้านยังไม่ได้ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ครับ พี่เบียร์เรียกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น แปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้าของ น้องงามโชคนะคะนู่น ช้างของเราอยู่นู่นนะ เดินแค่นี้ก็หอบแล้วนะคะ ไหนล่ะ นู่นนะไม่วาด เห็นเสื้อน้ำเงินนู่นนะคะแม่อุ้ย ลื่นลื่น พี่เวียบอกว่าแม่ไม่รู้จะมาทำไม เดี๋ยวก็ไม่สบายอีกหรอกเดี๋ยวก็ได้ให้นวดกันอีกแหละ <laughs> ได้ยินแค่นี้คนเป็นแม่ก็ดีใจนะคะ อย่างน้อยเราก็ มีลูกที่เป็นห่วงนะคะ พี่เวียจะไปเอาแม่ดาวรุ่งกับน้องวานะคะ อืม ส่วนพี่เซียก็เอาแม่วาดกับน้องงามนะคะน้องงามโชค โอ้แฉะแฉะนะคะ น้องนา แม่ดาวรุ่งอยู่นู่น
เปิดอ้างนี่เด้อตาสู้ตาไว้ตรงนี้เด้อ เดี๋ยวมาไม่เห็นนะ
ตานะ งามโชคกับแม่วาดนะ
ต้องเอา ม้วนเนาะ ต้องเอาอันนี้ดอกไว้งั้นเลย ม้วนขึ้นให้มันแน่นๆเขาเอาออกไม่ได้หรอก เขารู้ว่าเราเอาทางไว้นี่ เขารู้เหมือนกัน
นี่น้องวากับแม่ดาวรุ่งมาแล้วนะคะ
นี่เด้อโซ่ตาไว้ตรงนี้เด้อนี่
พี่เวียนี้ อ่าเป็นเด็กอัจฉริยะนะคะจับได้ทุกเชือกนะคะช้าง ให้แต่ไปแบบ คลุกคลีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาขึ้นได้ทุกเชือกเลยนะคะทำความเข้าใจกับช้างได้นะคะ เขาเรียนรู้เกี่ยวกับช้างเร็วเนาะ เล่นโคลนกับช้างแล้วทีนี้ ทั้งคนทั้งช้าง ฝนยังลงเม็ดอยู่นะคะตอนนี้ นะคะ พี่เวียหัวเราะ ขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ น้องวานะคะน้องวากับแม่ดาวรุ่ง เอาเอาเอาวาไปไหนวา ไปนู่นเลยไปนู่นเลยเรียกน้องไปลูก
อาทาเนี่ย
ไปกันแล้วนะคะตอนนี้ เออ มือดำเมี่ยมเลยนะคะตอนนี้ เด็กๆของเราไปกันแล้ว
ไปไหน ไปไหนตายนี่
โอ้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  ลื่นลื่นลื่น ตอนนี้เด็กๆก็เดินกันเป็นแถวเลยนะคะ
ครับเริ่มขึ้น เมื่อที่ครับ
โอ้ลื่นลื่นลื่น ฝนตกถนนลื่นนะคะ ลื่นทั้งช้างลื่นทั้งคนลื่นทั้งรถนะคะนี่
น้องอายุสาม
โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้อง
ไฟดับก่อนฝนตก ไม่ฝนตกก่อน อย่างนั้นน่ะเยี่ยม
เด็กๆของเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้
สวยด้วยเนาะ
ไปกันแล้ว
ไม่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 นะ ออกเด้อเด้อพี่น้อง แต่เห็นว่าพี่น้อง
ได้เห็ดบ่พี่น้อง เห็ดมันเกิดแล้วบ่นาย ลื่นลื่นลื่นโอ้ ใครสไลเดอร์ตรงนี้นี่ โชคบ่ ฝนตกถนนลื่นขนาดช้างยังลื่นเลยนะดู โอ้โห แวะแวะกินแวะกินใบไผ่ เอา เอาวาเลนไทน์ไม่กินบ่ อี ตอนนี้เด็กๆแวะเพิ่มพลังแป๊บนะคะ ดูงามโชคไปปะโคลนที่ไหนมามอมแมมเต็มตัวเลย เด้อมาเด้อ สไลเดอร์ สไลด์สไลด์ เออเออ เออ สาดเล่นโคลนเนาะ โอ้ไม่วาดเป่าเต็มตัวเลย อาบโคลนไปในตัวนะคะตอนนี้ กว่าจะเดินถึงอ่าหนองน้ำที่ แม่น้ำมูลเนาะ ก็ระยะทางก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ เดินเบียดกัน <laughs> ลื่น โอ้วาเลนไทน์ลื่น
อย่าวิ่ง
ค่อยๆเดินเดี๋ยวลื่น
แน่แน่
แฮ่แฮ่เล่นต้นไม้เขาแล้ว เดินเบียดกันนะคะดู สองพี่น้องเดินเบียดกัน แกล้งกันนะคะ งามเกินเดินเร็วๆมาแล้วมาแล้ว โอ้ เป็นอะไรงาม ลื่นบ่ โอ้ ว้าอย่าไปเบียดพี่โอ้ยเองหน่อยเนาะ อืม กว่าจะถึงบ้านเนาะ มามางามมา